โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว WinGun เจ็ดศูนย์สาม นะครับ รหัสของเขาคือ เจ็ดศูนย์สาม นะ ตัวยาว แปด นิ้วนะครับผม ตัวยาวปื๊ดเลยนะครับ ยาวจัดๆนะครับนะ โอเคมานะครับ มาดูสภาพตัวปืนนะ เปิดราคาก่อนนะครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ปืนเปล่านะครับ สามพัน สามพันสองร้อย บาทนะครับ พร้อมเล่นจะเป็น สามพันห้าร้อย บาท อันนี้ผมเลือกให้เป็นสองราคาแล้วนะ นะครับ เผื่อท่านใดหาว่าผมขายแพง มันไม่ใช่แพง เพราะว่าตัวปืนอย่างเดียวนะครับ ถ้า สามพันห้าร้อย เนี่ยก็คือมีแก๊สมีลูกด้วย ถ้าแบบเอาปืนเปล่าก็ได้มีสองราคาให้ ถ้าจะเอาพร้อมเล่นก็ได้นะครับ ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรเนาะ เพราะว่าไม่เสร็จแล้วบางคนจะเอาไปสะสมเอาปืนเปล่าก็ได้นะครับถ้าพร้อมเล่นก็ ปืนเปล่า สามพันสองร้อย นะครับ พร้อมเล่น สามพันห้าร้อย นะครับ อันนี้ก็จะมีไม่มีกล่องเดิมนะครับ ก็จะมีตัวปืน อันนี้แก๊สผมไม่ลองปืนนะครับ ตัวใส่ รางข้างบน นะครับ แล้วก็ตัว อ่า speed load โม่นะครับ มาครบเลยตัวนี้ นะ อ่ะนะครับดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สกรีนลายยังอยู่นะครับ ผมสกรีนลายยังอยู่นะ เห็นไหม ไอตัวเจ็ดศูนย์แปดอ่ะท่านใดไม่เอาแก๊สก็บอกได้นะครับ ไม่ได้จำเป็นว่าต้องเอาพร้อมเล่นทุกตัวนะ ถ้าตัวไหนแบบอ่ะเดี๋ยวพวกปืนยาวเนี่ยเดี๋ยวผมจะแยกแยกแยก part ให้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าคนจะบอกว่าเฮ้ยขายแพงแต่เปล่าเลยแค่แค่ชุดแก๊สไอ้ถ้าเป็นปืนยาวเนี่ย ถ้าเป็นไฟฟ้าเนี่ยแค่แก๊สลูกแบตนั่นก็ประมาณแปดร้อยบาทแล้วนะ หนักอยู่นะ นะครับ เออนะฮะ อ่ะนะครับ ประมาณนี้ดูภายนอกประมาณนี้นะครับอ่ะไปเปิดโม่ก่อนเปิดลูกใส่ ปึ๊บเทลูกมานะครับ ปึ๊บเรียบร้อย นะครับ อันนี้แอบไปก่อนเพราะว่าเป็นของที่เขามีมาให้อยู่แล้วนะครับนะส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยแยกนะครับ ถ้าเป็นของแต่งมายกเว้นยกเว้นถ้าอย่างเงี้ยคือมันเป็นชุดเดิมของปืนแล้วมีก็คือมีไม่มีก็คือไม่มีนะครับ แต่ราคาพื้นฐานลูกโม่เนี่ยจะไม่ค่อยไม่ไม่ค่อย drop เท่าไหร่ นะครับ ตอนนี้ราคามันมีแต่แต่ทรงๆแล้วมันไม่ขึ้นไม่ลงแล้วตอนเนี้ย นะครับ นะอ่ะใส่โม่กลับก่อนนะครับ ลืมใส่แก๊สเราก็ดันไปที่ safe นะครับ กดเจ้าตัวนี้ นะครับกันบี้นะครับ กดดันกลับเข้าไปแล้วก็เปิดช่องใส่โม่นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปปุ๊บแบบนี้ นะฮะวางไว้นะครับ ให้มันแนบๆแบบนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ขันเข้าไป นะครับ ปึ๊บอ่าขันแค่ตึงๆมือนะครับพอตึงมือแล้วเนี่ย เราก็บิด บิดบิดให้ตึงๆครับพอตึงเสร็จแล้วบิดเร็วๆนะครับหนึ่งสองสามปึ๊บ เอาแค่เสียงเงียบนะครับ ไม่ต้องเอาถึงขั้นแบบ จนแน่นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวโอลิงหัวด้านในเนี่ยมันจะบี้เสียหายนะครับ ส่วนเรื่องฉีดซิลิโคนนะครับย้ำนะครับว่าพวกนี้มีระบบนะครับ ข้างในชิ้นใหญ่ๆถูกันนะครับ เราก็ใช้วิธีการนี้ผมก็ลืมเมียไม่เป็นไรเราง้างนกเล็ก ๆ ได้นี่ฉีดไปแบบนี้นะครับพอฉีดเสร็จแล้วปุ๊บเราเปิดโม่นะครับ แล้วก็ฉีดไปตรงนี้ นะตัวนี้เป็นห้องแก๊สนะครับ หรือเขาเรียกว่าหัวกะโหลกนั่นเองนะครับผมนี่เป็น O-ring ของหัวกะโหลกนะครับแล้วก็ฉีดไปแค่นี้ตรงนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน แล้วก็ย้ำนะครับว่าลูกโม่บีบีกันนะครับ ห้ามยิงลูกแก้วลูกเหล็กเป็นอันขาด นะครับจะคำว่าห้ามยิงเลยนะ ไม่งั้นนะพังแน่ๆนะครับ ท่อในเนี่ยเยินกันมาเยอะแล้ว อันนี้ผมมา อันนี้ผมเก็บไว้นะครับ ผมจงใจเก็บไว้ให้พวกท่านดูเพราะเผื่อลูกค้าใหม่ๆนะครับ นี่คือผลกระทบจากลูกแก้วลูกเหล็กนะครับทำให้ท่อในท่านเป็นแบบนี้เลย นะครับผมนะตรงนี้จะเป็นตัว สองจุดห้า นิ้วเอ้ยหรือ สอง นิ้ว สองจุดห้า นะครับ ถ้า สอง นิ้วตัวนี้จะสั้นกว่าจะเป็นลวดแล้วก็จะเป็นรองหลังแทน นะครับ นั่นแหละนะฮะ นี่คือสภาพเลยนะครับผม โอ้โห นะครับ อย่าใช้เด็ดขาดนะครับ ลูกแก้วลูกเหล็กปืนพังเอาง่ายๆเลยนะ สังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าเราไม่ได้ส่องเข้าไปในลำกล้องเนี่ย สังเกตง่ายเลย ถ้าเกิดลูกออกถ้ายิงอยู่สักพักเนี่ย ตอนแรกลูกมันจะแค่ไม่มุดก็เหิน แล้วแต่น้ำหนักลูกที่เรายิง แต่ถ้ายิงแล้วมีการออกซ้ายหรือออกขวาผิดปกติ เต็มตัวเลยครับ ได้เปลี่ยนท่อในแน่นอนนะครับ ร้านไหนที่บอกว่าปืนลูกโม่วินกันยิงลูกแก้วลูกเหล็กได้ บอกเลยตรงๆว่ามันยิงไม่ได้ นะครับ ย้ำนะครับว่ามันยิงไม่ได้ นะ ถ้าอยากเล่นยิงแบบลูกแก้วลูกเหล็กได้แนะนำครับ ถ้าเป็นตัวอย่างถูกสุดเท่าที่ผมเห็นในตลาดบ้านเราณตอนนี้ นะครับ ก็คือเจ้าตัว Classic Gun ซี โอ ทู นะครับ ตัวนั้นท่อในเป็นเหล็ก นะครับนะมีแค่รุ่นเดียวอ๋อแล้วก็พวกตระกูล Umarex ที่เป็นคาวบอยอ่ะ ผมลองดูคลิปต่างประเทศหลายคลิปแล้ว ตัวนั้นก็เป็นเหล็กนะครับ แต่ตัวนั้นราคาจะดุมากนะครับ ก็นั่นแหละครับ ของมีแบรนด์ได้ลิขสิทธิ์นะจะแพงนิดนึงนะฮะ เรื่องปกตินะครับ อ่ะใส่ลูกนะฮะ ปึ๊บ อืม นี่ ปึ๊บนะครับ ปึ๊บนะอ่าเอ้าผมว่ากดมาพอดีนะ กดไม่พอละ ใส่ไปอีกลูกหนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะฮะต่อไปก็เปิดโม่ แล้วก็ใส่ลูกเข้าไปนะครับ ทีละลูกทีละลูกนะครับ ถ้ามี speed load ก็ใช้ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้กันหรอก เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปิดโม่นะครับ วิธีการปิดโม่ ดัน safe กดเจ้าตัว ท่อในนะครับ บ่ารองท่อใน กด ยัดปั๊บให้นั่นเอง นะครับนะ เท่านี้ก็พร้อมยิงแล้วนะครับ โอเค ต่อไปชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ โอเคครับ มาทดสอบยิงเจ้าตัว WinGun เจ็ดศูนย์สาม นะครับ ตัว แปด นิ้วนะมาดูว่าความแรงมันจะขนาดไหนนะครับ จะ test เป็นซิงเกิลนะครับผมซิงเกิลอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะว่าไกมันไม่ลึกเนาะเราง้างมาแล้ว เอาลืมไป save ไว้เออกด save แป๊บนะครับ ง้างนกนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ ลูกหมูแก๊สเข้าเยอะเก้าร้อยกว่า หกสี่แปด แก๊สมันเข้าเยอะนะครับ สี่เก้าหนึ่ง สี่เจ็ดห้าเอาง่ายๆคือตัวเนี้ยโดยพื้นฐานเนี่ยอ่าเหลืออีกนัดหนึ่งวัดให้หมดหกนัดไปเลยอ่าเป็น double แล้วกันนัดหนึ่ง ไม่ออกนะครับ อ๋อมันไม่ติดนัดหนึ่งนี่หว่า เออนะครับ สรุปแล้วความแรงเนี่ยเอาโดยพื้นฐานเจ้าตัวเนี้ยด้วยความที่หน้าเขายาวเนี่ยความแรงส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณห้าร้อยห้าสิบหรือประมาณห้าร้อยนะครับอยู่มันอยู่ประมาณนี้นะครับมันไม่ได้แรงไปมากกว่านี้แล้วก็ไม่ได้เบาไปมากกว่านี้นะความแรงที่มันขึ้นไปเก้าร้อยกว่าเนี่ยก็คือเซ็นเซอร์ มันไปจับพวกแก๊สที่ฟุ้งเข้าไปเยอะๆนะครับเอาเอาง่ายๆคือตัวเนี้ยมันจะแรงอยู่ประมาณห้าร้อยกว่านะครับไม่เกินห้าร้อยห้าสิบนะเพราะด้วยความที่เขายาวนะครับโอเคต่อไปก็ดูความแม่นยำกัน โอเคครับเป้าสิบเซนนะครับระยะสิบห้าเมตรจะยิงเป็นซิงเกิลสาม double สามนะครับ อ่ะมาดูกันว่าจะยิงโดนไหม นะครับแต่ยาวๆงี้ก็ไม่แน่นะครับผมกด save แป๊บ นะครับ ฟุกนะครับนัดแรก อ่า เป้าใหญ่มันโดนแล้วครับยาวขนาดนี้นะเป้ายี่สิบเซนนะครับดูระยะสิบเมตรกัน โอเคครับเป้าสิบเซนนะครับและยี่สิบเซนระยะสิบเมตรนะครับซิงเกิลสาม double สามเหมือนเดิมนะครับผม อ่ะ save ไปอีกแล้ว นะครับใส่ลูกเนาะก็ต้อง save ไว้นะครับเพราะว่าตอนเอาโม่เข้านะครับ อ่าซิงเกิลก่อนเลยนะครับ ยิงได้ปกตินะจ๊ะ โอเคไหมฮะยิงได้ปกติครับตัวปืนไม่มีปัญหานะครับผมมาเช็คเคลียร์ว่ายิงออกหมดทุกลูก นะครับเห็นไหม หมดทุกลูกนะครับตัวปืนไม่มีปัญหานะนะฮะ อ่าดัน safe แล้วดันโม่เข้าไปนะครับโอเคเนาะนะอย่าลืมนะครับเล่นแล้วก็อย่าลืมดูแลล้างทำความสะอาดแล้วก็อย่าลืมฉีดซิลิโคนเป็นหลักนะครับยิ่งหัวบ่ารองไอ้ตัวหลอดแก๊สเนี่ยตัวดีเลยตัวเสื่อมสภาพง่ายทางที่ดีนะครับกระดาษทิชชู่ ฉีดซิลิโคนนะครับจนเปียกแล้วก็ยัดเข้าไปนะครับอุดไว้ให้มันชุ่มๆหน่อยนะครับถ้าเราเก็บนะถ้าเราไม่ได้เก็บเนี่ยเราก็เอามายิงเล่นบ้างนะครับแล้วก็ฉีดซิลิโคนบ้างเนาะเพราะว่าการ O-ring มันเสื่อมสภาพไวนะผมโอเคก็ประมาณนี้ครับท่านใดนะครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บี บี กัน ฉะเชิงเทราและ แอท bkairsoft หรือกดคำว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับ add ไลน์ add เฟซได้เลยนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ